ก็ สวัสดีทางการ กันด้วย ซึ่งก็ วันนี้ อะไรคุณแมวเอ้าแมวผมเองอย่าเพิ่งสนใจมากันสนใจกับผมก่อนได้ไหม ซึ่งก็ในวันนี้เราจะมาเล่นเกม แดนนี่ เหมือนเดิมนั่นแหละ มันเรียกวอลหรอกขี้เกียจชื่อ ไม่รู้จะพูดกับยังไงกับคุณดูละ กลัวคุณดูว่าหายไปหมายถึงผมอะหายไปตั้งนานแล้ว ซึ่งก็ เรามาเล่นเกมแดนนี่กันดีกว่าไหม เฮ้ย ช่วงเนี้ยมันหน้าหนาว อยากเล่นคนเดียวกูไม่อยากเล่นกับมึงแล้วมึงลีลาชิบหาย หมายถึงมันเนี่ยนั่นแหละ ทำแดนนี่แล้วทำสปังกี้ต่อ ในตอนเย็นนะ ไม่ได้เอากลางวันหรอกเอ้ย ไม่ได้เอากลางวันหรอก เอาเอ้ย กูไม่ได้เอาตอนเช้าหรอกเอาตอนเย็น เออ พี่เล่นรอบเดียวเลย จบไหม วันนี้ผมไม่พากหรอกนะขี้เกียจพากแล้ว เฮ้ยเนาะ จริงๆอ่ะคือว่า มันไม่สำคัญหรอก อุ้ยอุ้ยเลย โอ้ยเล่นอะไรแม่งเจริญจัด เฮีย เฮ้ยเฮ้ยอย่าพูด ไม่เล่นอะไรเจริญ จัดเลย โอ้ยหาแม่งรู้ดีจริงๆ จะทำคลิปใสๆไม่ได้ทำคลิปคำหยาบซะหน่อยพูดตลอดเลยอะผมอะติดคำปากพี่ GTA อุ้ยเหี้ยเอ้ย แม่งเอ้ยแม่งไม่น่าพูดอันนี้เลย ไปแล้วพี่ พี่ชายใหญ่ ผมขอโทษพี่ พี่อย่ามานะพี่ โอเคไหม ผมกลัว เฮ้ย พี่กลัว ถูกแล้ว ไม่น่าพูดคำหยาบเลย เดี๋ยวคนดูด่า ทำคลิปใสๆก็พอ เดี๋ยวติดเหลือง ช่วงนี้ผมเครียดนะ เครียดเกมแล้วเครียดตัวเองด้วย กูก็สงสัยตัวเองเหมือนกันจะทำอะไรดี แม่ง แม่งเอ้ย สะเอ้ย อุ้ย อย่าพึ่ง พี่ชาย พี่ชาย อย่าพึ่ง ผมขอโทษ ผมเล่นเพลิน ผมพูดเพลินไปหน่อย โอ้ คุณเจริญโยม เจริญพรญาติโยม ทำไมมันรู้ดีจริงเลยเด็กกระโปรงเนี่ย เฮ้ย โอ้ย ไม่น่าพูดเลย ผมอะพยายามจะพูดอยู่แล้ว ทำคลิปใสๆก็พอ ไม่ต้องพูดเยอะคำหยาบอะ แน่ ผมกดไม่โดนตลอดเลย ไม่รู้เป็นนิ้วผมบางครั้ง นิ้วผมเอ้ย นิ้วผมมัน โปกจังวะ นิ้วผมเนี่ย ค่อยๆ อย่าเพิ่งเจอ ขอโทษ พี่บล็อกเน็ต หรือเปล่า ผมลืมชื่อ แม่งโคตรเจริญเลยเกมเนี้ย เฮ้ย เล่นคนเดียวก็เหงา ไม่มีเพื่อนเล่น ขนาดโมจิไม่เล่นกับกูเลย เฮ้ย ไม่ใช่ ขนาดเพื่อนกูไม่อยากเล่นกับกูเลย เศร้า เนาะ คนดูเนาะ เฮ้ย ไม่เรียกคนดูแล้ว ผมมั่นใจ เชื่อใจ เฮ้ย อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง เจริญเอ้ย เจริญ นะ ไม่อย่างเลยเจริญอ่ะ เอ ครับไม่รู้อ่ะผมเรียกไว้ก่อนเลย ปากหูบล็อก บล็อกนี้ลืมชื่อ โอ้ยเล่นอะไรมันก็ลืมชื่อตลอด ผมมันสายลืมใช่ไหม นั่นแหละ อุ้ยขากูเจ็บ อย่าพูดอย่างนั้นอย่าพูดอย่างนั้นผมอ่ะอย่าพูดอย่างนั้น คนดูได้ยินไหม คนดูได้ยินไหมเนี่ย บ้านสนามรถแข่ง สร้างมาตั้งแต่นานแล้ว ยังไม่ได้เหี้ยอะไรเลยเงินอ่ะ เร่งมือเร่ง เร่งมือไว้ก่อนเลย ผมจะไม่ทิ้งคนดูแล้วเดี๋ยวผมกลับมาแน่เพราะผมขี้เกียจเนี่ย อุ้ย เจอดีจังวะเฮ้ยไอ้นี่ เดี๋ยวพี่บล็อก เอาไอ้ มองไว้ก่อน ซ้ายขวา ดูไว้ด้วย อยาก แม่งกูฉลาดเลยเจออะไรแบบนี้ตลอด นะ มัน ผมอะตัวอยู่แล้ว เฮ้ย เฮ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์ สุดเอ้ยสุดไม่ใช่สัตว์สุดเฉยๆก็พอเฮ้ยอย่าพึ่ง นี่ก็เจอนู่นก็เจออีเวนเอ้ย โทษพี่ชาย แม่งไม่ฉลาดเลยกูเอ้ยแม่งฉลาดเฉย สตามิน่าก็ไม่พอแม่งยังโง่อีกอะเกมอะ ยี่ สตามิน่าบ่พอมันอยู่ใส่มั่งวะเนี่ย ฮะ หัวใจเดียวแล้ว ต้องพยายามเล่นวะ ถ้าไม่นั้นแม่ง ตายแม่งด่าจนได้ เฮ้ย โอ้โหเป็นอะไรเมื่อกี้ แมปไม่โหลดหรืออะไรหรือแมปมันต่ำเอง กราฟิกก็ เลยเป็นแบบนี้น่ะเห็นไหมเฮ้ยไอ้นี่ อันนี้ไปยังไปแล้ว ดูโง่ชิบหาย ถ้าไม่ชอบ เล่นถ้าไม่ดูของผมแล้วแต่คุณเลยผมไม่ว่าคนดูหรอก ถ้าดูก็ดูไปเลยไป ไม่ว่าอะไรคนดูหรอก มันอยู่ไหนมากวันนี้ไอ เครื่องหมึกเนี่ย ไอ้ห่ากูเดินมายังไม่เจอเออ เอ้ยเนาะ เสียงผมมันเริ่มเปลี่ยนแล้วอะ ไม่เปลี่ยนหรอกเหมือนเดิม เสียงน่ารักด้วย หล่อด้วย เราต้อง พยายามช่องอะให้มันใส และห้ามพูดคำหยาบที่ ไม่นั้นช่องอาจจะคุณโดนแบนได้ นั้นก็โดนลิขสิทธิ์โดนแบนคลิปผมก็ได้จบ อุ้ย รู้สึกเครียด จะทำงานกับมันดีไหมเนี่ย เครียดเกมเอ้ยเครียดตัวเองเนี่ยทำไงกับมันได้ปะ หาพ่อหาแม่มึงเอ้ยก็บอกว่าอย่าพูดคำหยาบไง ไม่เป็นไรไม่รู้ชอบพูดตลอด ไป พยายามช่องให้มันใสขึ้น และเราว่า ผมพยายามให้มันสนุกมากที่สุดนะคุณดู แม่งเอ้ยเฮ้ย กูยังไม่ทันพูดถัดคำเลย เจอแล้วเหรอคุณกุ้ง พี่กุ้งใหญ่นะครับ กุ้งกุ้งจะมาข้างปูเนี่ยเอ้ยแรงข้างมาข้างปูอะไรเรา ไม่ใช่มาร้องเพลง ไอ้สัตว์เอ้ยตัน อย่าเจอล่ะกุ้งพี่ขอร้องแหละ พี่ขอร้องพี่ขอร้อง นะครับ โอ้ยยังไม่ได้ทันมองเลยมันมาก่อนเหรอ เฮ้ยคนฉลาดมันขนาดโอ้ยเชี่ยเอ้ย เฮ้ย คนมันฉลาดนี่หว่า เฮ้ย ตีลังกาสลบไว้ก่อนเลย เฮ้ย อย่ามาตรงนี้นะ อย่ามาตรงนี้ผมขอร้องผมขอร้องแหละ แม่งเอ้ย ไหนบอกว่า ช่องให้มันใสไม่พูดอะไรไม่ตลอด อย่านะ มีอย่านะ ถ้าไม่ให้ผ่านนะ เราจะเลิกเกมกัน อุ้ย มองซ้ายมองขวา เอ้ย กูโดนเกลียนแน่วันเนี้ย ไปเกินเลย เล่นอะไร ก็อะไรก็ไม่รู้ อย่าพึ่งนา เอ้ย อย่าพึ่งนานะ บักเหลือง มานะ ไม่ใช่นา กดไม่ทัน ไอ้สัตว์เอ้ย สกิล ชีวิตกูมัน จบเลยชีวิตกู กูตายแน่ บอกไว้ก่อนเลย อะไร เออ นั่นแหละ แมวมันคุยกับผมนี่แหละ เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งสนใจกับแมวผมเลย จ้องจะเล่นคุณไหมเนี่ย เออ เว้ย อย่า พี่ชาย ผมขอโทษ ขอโทษนะ พี่ชาย พี่ชายผมขอโทษจริงๆ ขอปั๊มผลิตนมก็ไม่ได้เนาะ ชงนมด้วย <laughs> ผลิตนมนะเนี่ย ไม่ได้ผลิตหมึก นมหมึก สุดท้ายผมรู้ ผมจำได้ โอ้ย มาเหี้ยเลย ไอ้กุ้ง ก็บอกว่าขอโทษตั้งนานแล้วไง มันก็ไม่ฟังสักทีไม่รู้อะ พี่กุ้ง กุ้งกุ้งจะมาข้างกู น้องชีมีดา <laughs> รีบเลย ด่วนเลย ด่วน ด่วน ตรงนิ้วด้วย อ่ะ พี่ก็เล่นก็ไม่เก่งเท่าไหร่ผมอะ อย่างควายอะ จริงๆเหอะ เครียดชิบหาย เครียดจริงๆนะเนี่ย พี่เครียดจริงๆนะ พี่เครียด พี่ เฮ้ย